นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง อุ้ยสองดอกค่ะพี่น้องมันมีลูกมานำ อุ้ย ค่ะพี่น้องงามงามค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง <coughs> พอกันในกับเขาปลาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ <laughs> มาค่ะพี่ผ้าพี่น้องเขาปลาค่ะพี่น้อง <laughs> หาเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็เป็นเห็ดเพิงหวานออกเนาะค่ะเนาะเห็ดดำกับพ่วมใหญ่แล้วเนาะค่ะ ไปค่ะพี่น้องเขาปลาน้ำกันเนาะค่ะจักรยานจอดอยู่ทางหลังพุ่นเนาะค่ะเนาะค่ะไปไปค่ะพี่น้องเขาปลาจ้า บอกค่ะพี่น้องอย่าลืมกดอีกแล้วพี่น้องมึงดูเฮ็ดคลิปสวัสดีไปแล้วก็ลืมกดค่ะพี่น้อง เบิ่งตอนตัดขากันเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกมันงามค่ะค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ นี่หายาก ช่วงนี้หายากค่ะพี่น้องเพราะว่าข้างยาวบ้านนี่ใหญ่เนาะ ใหญ่ที่หลังมูล่ะค่ะเบิ่งทรง เฮ้ยถากจ้า ถากค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง งามเนาะดอกใหญ่อ้วนๆซะล่ะ เอาค่ะท่านพ่อจังสีเอาอยู่ค่ะพี่น้อง วันนี้ก็สิพาพี่น้องย่างหาเห็ดเพิงหวานไหม แล้วก็พ่อดอกใหญ่ก็สิพาพี่น้องเก็บค่ะพี่น้อง ค่ะอ่อนๆตุปูติปี้ค่ะตะวางขาอ้วนขาตันขาอ้วนดี ขาบ่ตันล่ะค่ะเพราะว่าเห็ดพันธุ์นี้มันขาโปง <laughs> นี่จ้ะพี่น้องไปต่อกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องสงสัยจะเป็นเห็ดเผิ่งดอกสีเกาหลัก เอาบ่ได้ค่ะดอกนี่มาเอาดอกพี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกพี่ค่ะ ดอกนี้เอาได้จ้ะพี่น้อง งามๆจ้ะ เอาจ้ะพี่น้องได้สามดอกละค่ะ เห็ดเผิ่งดอกสีเกาหลัก ไปต่อกันเลยจ้า อันนี้ก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะพี่น้อง งามงามจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกกำลังอ่อนๆเลย ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้องเห็ดเพิงหวานดอกแรกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน เห็ดเพิงหวานอุ้ยขาขาวดีแท้ ขาขาวดีพะนะพี่น้องมึง มีเหลืองๆ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานงามๆค่ะ ไปต่อกันเลยจ้า ใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะพี่น้อง เห็ดหนังไก่ค่ะยังมีดอกน้อยๆอีกอยู่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็ดหนังไก่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะ นี่ค่ะซุมมูนี่ก็ยังน้อยๆอยู่ค่ะ ซุมมูนี่ก็มี ได้ค่ะสองดอก นี่ค่ะพี่น้อง นี่จงไว้สักก้อนค่ะเห็นบ่ค่ะยังน้อยๆอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง จงไว้สักก้อน นี่ก็จงไว้สักก้อนค่ะจงไว้สักก้อน คันเขาจะบ่มาเหยียบทิ่ม <laughs> นี่ค่ะพี่น้องดอกน้อยๆมันเห็นบ่ค่ะ ทั้งพี่ค่ะพี่น้อง เอาสักก้อนนี่ค่ะ นี่ มันนี่ใหญ่ไป ใหญ่ไป โอ้ยังน้อยๆอยู่จ้ะพี่น้อง เอาซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะดอกนึงยังบ่ทันได้ใหญ่ค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ใหญ่ ได้สามดอกค่ะ อึบ ตัดขากันเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องไปต่อกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้า เห็นบ่ค่ะพี่น้อง อุ้ยงามคักค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่จ้ะพี่น้องงามๆค่ะไปต่อกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้า นี่จ้า เอามีดก่อนเด้อค่ะพี่น้องลืมเอามีดมา ลืมมีมาเตรียมไว้พร้อม <laughs> นี่จ้าพี่น้องงามงาม ถือทากกินไปแน่แต่ว่าก็ยังความงามอยู่ค่ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้า จ้าพี่น้องดอกหนึ่งจ้า เฮ้ย เฮ้ย ถือทากยำ นี่จ้ะพี่น้อง งามจ้ะ <laughs> ไปต่อกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้าดอกบักใหญ่ ดอกใหญ่ค่ะพี่น้องดอกใหญ่ คุณค่ะพี่น้อง โอ้ แต่ว่ากะ ขาแมงอยู่ค่ะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง งามๆจ้าพี่น้องจ้า ไปต่อกันเลยจ้า นี่จ้าพี่น้องดอกหนึ่งจ้า นี่ค่ะพี่น้องเห็ดดำพ่วมใหญ่ค่ะพี่น้อง เห็ดดำพ่วมใหญ่ นี่จ้ะ ออกเป็นแพร่ไปอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันห่างบ้านใหญ่ๆค่ะ ตัดขาเห็ดเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าพี่น้อง งามๆก็เลยจ้ะ ไปต่อจ้า จ้าพี่น้องจ้าพวมสีใหญ่ค่ะพี่น้อง เห็ดดำพวมสีใหญ่ค่ะ พี่ค่ะพี่น้องเพียเพีย เพียพี่น้องเพีย ใหญ่แล้วค่ะพี่น้องพ่อเก็บได้แล้วแต่ว่าช่วงนี้ขอเอาเก็บ ขอเก็บเอาเห็ดเผึ่งหวานก่อนเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> หาเห็ดเผึ่งหวานก่อนค่ะเห็ดเผึ่งหวานไว้แล้วพุ่นล่ะค่ะต้องคอยสิมาเก็บเอา ค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้อง อยู่ละห่างๆค่ะมันต้องคอยสิดอกใหญ่ดอกขาแย้มอวบเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องไปต่อจ้า นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย ห้อยเขาเจ้าเตะหลุดเนาะ ดอกหนึ่งน้ำกลางทางค่ะพี่น้อง น้ำมองกลางทาง ห้อยเขาเจ้าเตะหลุดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวย่าพอกันเด้อค่ะพี่น้องสต็อปไว้ก่อนค่ะ นี่จ้าพี่น้องดอกหนึ่งจ้า โอ้ย <laughs> นี่จ้าพี่น้อง งามๆจ้า ไปต่อกันเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องดอกหนึ่งจ้า น้ำข้างทางค่ะพี่น้อง จ้า หาเบิ่งอีกค่ะพี่น้อง มีดอกเดียวจ้ะพี่น้อง ดอกเดียวอีหลีจ้า ตัดขาเลยเนาะค่ะเนาะ อึบ โอ้ยตาย โอ้ย ถากก็ได้ นี่จ้ะพี่น้องงามๆจ้า ไปต่อกันเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องดอกหนึ่งจ้าน้ำมังขางทางอยู่ใกล้ๆกันจ้า ก็มีตัวทากกิน คำหาอีกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เออ โอ้ย โอ้ย โทษได้หลายค่ะพี่น้อง <laughs> ขอโทษอย่างบักแห้ง ตัดขาเลยค่ะพี่น้อง ก็สิมีดอกเดียวนั่นล่ะ อืม อัน มีหนอนเจาะข้างในหนอนหนอนอันหนอนเห็ดแต่แม่ค่ะพี่น้อง นี่จ้า งามอยู่เด้อจ้าพี่น้องไปต่อเลยจ้า นี่จ้าพี่น้องนำทางค่ะพี่น้อง เกิดนำทางค่ะ คำหา คำหามันค่ะพี่น้อง ตัดขากันเลยจ้าคือสิมีดอกเดียวล่ะค่ะออกเทื่อละดอก นี่จ้าพี่น้องอมน้ำไม่จักหน่อยเนาะเพราะว่าฝนตกอยู่บ่เศร้า ไปต่อเลยจ้า น้องเดี๋ยวบ่เห็นที่แรกค่ะพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันล่ะค่ะ เอาดอกน้อยๆมันก็มีอยู่ค่ะสองดอกน้อยๆตะเปาะ อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวบ่เห็นค่ะเพราะว่ามอดมันบัง ตัดขากันเลยจ้า โอ้ยเสียดายเนาะเหลือง โอ้ยใจเหลืองค่ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะพี่น้องนี่ ไปต่อเลยจ้า โอ้เหยียบเพชรค่ะพี่น้องจ้าเสียดายเด้เบิ่งแน่ ใครแน่แต่ไปเหยียบถือตัวดอกดอกเคิงหนึ่งค่ะพี่น้อง ตาเนาะตา งึดหลายเด้ เสียดาย ก็บ่เห็นมันนี่แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ตัดขาเห็ดค่ะพี่น้อง เกือบมันบ่ได้เนาะ ถ้าหลายเมตร ใครอยู่เหยียบดอกเดียวพี่น้องคันเหยียบสองดอกนี่บ่ได้เลย เนี่ย เนี่ยค่ะพี่น้องเหยียบจนแปร ใครอยู่มันยังยังให้เก็บอยู่นี่ <laughs> ไปต่อจ้าพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้องอยู่ข้างทางพ้ออีกแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องดอกนึงค่ะ ดอกงามๆค่ะพี่น้อง อยู่ข้างๆทาง เดี๋ยวหาอีกก่อน แล้วก็ทางพี่ค่ะพี่น้อง ทางพี่ก็มีค่ะพี่น้องดอกนึง นี่ค่ะพี่น้อง อยู่ติดกับน้ำเลย จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพี่น้องเบิ่งอีกก่อน โอ้ย เห็ดแครอท เห็ดแครอทค่ะพี่น้อง เห็ดแครอทเอาไปมันสิอันมุนบ่ จ้ะพี่น้องมาตัดขากันค่ะได้แค่สองดอกนี่ละ แต่ว่ากับขาแม่งเนาะ ขาอันมีหนอนเจาะ นี่ค่ะพี่น้องงามๆอยู่จ้ะ โอ้ย มีดบ่คม ลืมรับมีดมือใดก็ได้ ไปกับบ่ค่อยว่างพร้อมล่ะค่ะไปฮอดกะ หนุ่งแต่น้ำเห็ดแล้วก็ หั่นเห็ดตากแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เฮ็ดน้องกินสู่สามีกินยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง เอาค่ะ ไปต่อจ้า พอแล้วค่ะพี่น้อง อยู่ละข้างๆทางค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะทางยางทางคุณ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง อืมแต่ว่ากระถือแม่งถือหยังกินไปแน่จักหน่อยก็งามคือเก่าค่ะพี่น้อง ตัดขากันเลยจ้า โอ้ยโอ้ยตาย <laughs> โทษได้หลายค่ะพี่น้อง ขาหนีบแล้วมันก็เลยหมุนไป หนีบแห้งโพดย่านมันบ่อยู่ นี่จ้ะพี่น้องถือกุดจีกินค่ะบ่แม่นอันตัวทากกิน ถือกุดจีกินค่ะ ฟาดดอกหนักแน่นดีๆค่ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้า เห็นอีกแล้วค่ะพี่น้องข้างๆทางจ้ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เกิดน้ำมองข้างทางค่ะ นี่ค่ะพี่น้องทางยาง มันก็เห็นยากอยู่ค่ะเพราะว่ามันเป็นสีใบตอง เป็นสีคือจังใบตองค่ะพี่น้องมันก็เลยเลี้ยวเห็นยากในจักหน่อย เอาค่ะ อันนี้เห็ดหยังบุนี่ค่ะพี่น้องนี่ ทากกินจนเบิดล่ะ ตัดขาเห็ดจ้า โอ้ยหนาวแห้งค่ะพี่น้องหนาวจนหนาวจ้า ขนาดเข้าเจ้าข้าว ว่ามันสีฮ้อน ช่วงบ่ายๆแดดสีออกว่าสั่นบ่เห็นแดดออกค่ะพี่น้องยังครึมอึมครึมอึมครึมอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้า ไปต่อจ้า จ้าพี่น้องก็คลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิลาพี่น้องไว้ซ้ำซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ยาวก็สิต่อเป็นคลิปสองเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็สิยาวโพดเนาะค่ะเนาะ จ้า อ่า พ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องบ๊ายบายจ้า